พ่อปู่ฤาษี อะไรสักอย่างอ่ะ บ้าอย่าไปเลยครับ เฮ้ย นิ่งนะ แจ๋วและเก่านะไม่หลบสายตาเลยอะ และป้ารู้ไหมอ่ะ
เคยมีคนบอกว่ามีแต่ว่าป้าไม่ไม่ได้ได้ค่อยสนใจไง
ไม่สนใจไม่ได้บ้าบ้า
มีอยู่ว่าป้ามีฤาษีอยู่แต่ป้าไม่ได้สนใจไง
อืม
ก็ป้าดูหน้าป้านี่เหมือนฤาษี
แต่เมื่อที่เก็บ
เหมือนไหมล่ะ
มาแล้ว เหมือนไหม
ใช่อืม
ดูเหมือนฤาษีมาแล้วอะป้าเหมือนยักษ์มา
อืม
เออคนละไม่เนี่ยนี่เหมือนพ่อแก่ไหมอะเหมือนนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีคนทัก
แต่ไม่รู้ว่าพ่อพ่อปู่ฤาษีอะไรไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ป้าไม่รู้
เดี๋ยวผมบอกให้ดูให้พ่อปู่ฤาษีอะไรป้าไปบูชาเอารูปมาแค่นั้นพอไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเพราะเราไม่ค่อยมีตังค์เพราะพ่อนั้นแค่พอครับ
อืมนี่
อืม
ปู่ก็บอกได้ไม่เป็นไร แค่นั้นพอ
ได้ไหมครับปู่
ยิ้มแล้วดีใจ
เอิมนี่เนี่ยทำไมอ่ะทำไมป้าอยู่ดีป้าอย่างเงี้ย
ยิ้มยิ้มอ่ะ
ไม่รู้ตัวใช่ไหม
นี่ดูเนี่ยนะอ่ะดูดูให้ดี
ไม่รู้ดิออกแน่นอนป้าถ้าพ่อปู่ฤาษีเข้ามาเนี่ยป้าปล่อยนะ
ดูไปยิ้มเนี่ย อืม
คำว่าปล่อยมาเนี่ยไม่ได้ทรมานนะแค่แบบใจวิววิวแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอป้าปล่อยเสร็จปุ๊บนะพอจบนะ ป้าจะเหมือนร่างกายใหม่เลยโล่งไหมเหมือนแบบเฮ้ยเฮ้ยมันโล่งไปหมดอ่ะจริงๆนอนหลับยากนอนหลับสบายอ่ะ
อืม
เออเออ
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นตัวป้าจะหนักหนักหนักอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยหนักไหมเนี่ยพออะไรรู้ไหม เขาจับป้าแล้วแล้วมันแล้วแล้วมันมีตำหนักอยู่ตรงบ้านไร่แล้วมึงต้องมามึงต้องให้อะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย ป้าถึงอยากจะมาใจจะขาดใช่ป่ะ
ใช่มาชวนกัน
มาจนแบบว่าทำไมกูอยากมาขนาดนี้วะ
อืม
อืม
แล้วทำไมอยู่ดีปุ๊บผมเดินไปหาป้าที่ไม่รู้จักกัน ป้ามันจะป้าก็จะไม่เอาไม่ยุ่งนะตอนแรกอะอยู่ดีป้าก็ยกมือไหว้จริงเปล่า
ใช่
ป้าแบบไอ้ที่นี่ใครมึงอะไรมาเนี่ยเฮียมายุ่งเลยเริ่มมายุ่งอะไรกับร้านกูเฮียตาเขาก้ำกึ่งอยู่ ตาไงไปเลยต่อไปเลยไปเลยเดี๋ยวไหว้มึงเองเนี่ย แล้วก็ เอาเชิญมาแล้วมานะ เอ๊ะบ้าเชียว เปิดจิตเปิดใจสบายสบายเปิดจิตเปิดใจสบายสบายหายใจเข้าพุทหายใจออกโทมันไม่น่ากลัวนะป้าพอท่านมาก็เหมือนแบบแต่ป้าก็รู้คือสบายอะ ช่วยแบบที่สบายการเชิญเราปล่อยแบบเป็นป้ายักหน้ายักคิ้วที่เนี้ยอาจจะทำหัวสมองโล่งๆสบายสบายจะรู้แล้วนะว่าท่านเป็นพ่อปู่อะไรเราได้บูชาถูกพอบูชาถูกปุ๊บพ่อปู่เขาก็จะให้เราแล้วนะให้เราสบายสบายไม่มีหนี้มีสินเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ดูไม่มีอะไร แค่อยากมาหาเพื่อความสบายใจใช่ไหม เอ๊ะชบากเซนว่าชิมาเลยมาเลยพ่อปู่ฤาษีมันจะมาเลยเอ๊ะว่าชิมากะซีชมากะเชละกะเชละเคมากะเชละกะเชละกะชามากะเชละชามากะยามากะยามากะเชมากะเชละกะเชมากะยามากะยามากะชมากะชมากะชมากะเย้เฮ้ ชาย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 ามาวันนี้วันนี้วันนี้ครับวันนี้ ไอ้ยาโอ้ชิมากะเซเชเย่เย่โอ้มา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 เอ้เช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 วันนี้วันนี้พ่อปู่นะอาจารย์มายาวันนี้ครับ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 พ่อปู่อะไรชื่ออะไรมาเขาชื่อมาเขาเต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 พ่อปู่ชื่ออะไรพ่อปู่มาเบาๆนะเดี๋ยวล่างเลยนะครับเบาๆนะไม่เอานะครับพ่อปู่ชื่ออะไรเดี๋ยวผมเปิดปากให้นะเอ๊ะจะมากระชิมันจะมาเยอะชิมมาเยอะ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 โอ้มาเตเตเตเยอะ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  อ่าให้พ่อปู่ฤาษีนารอดปะครับ โอเคครับสวัสดีครับพ่อปู่ฤาษีนารอดมานะเอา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 
อืม อืม ไหว้ไหว้ปู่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 ปู่ลูกหลานไหว้นะ
อย่าเชื่อจะไหว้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 เว้ ยเอาไหว้เว้ยไหว้เว้ยดีใจเว้ยเอาเชื่อมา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 
โอ้
เฮ้ยกูกลับแล้วนะ
โอเคครับ
กูไปแล้วกูไม่อยู่
ครับผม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 ครับ
กูไป ไปแล้วนะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับโอ้
ไปครับโอ้ครับครับ
กูไปแล้ว
ครับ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 
อื ม
พอครับพอครับโอ้ใจเย็นครับพ่อปู่ครับโอเคครับสวัสดีครับ อ่าสบายสบายป่ะ โล่ง
เป็นไงป้า
งง
งงเนอะ งงว่าอะไรคืออะไรงงนะทำไม
งง
งงว่าทำไมเป็นท่านั้นตัวเองทำงานไปได้ไงงงฮะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่รู้เลยฮะไม่เคยลงนะ
ไม่รู้ไม่เคย
นี่ลงครั้งแรกเลย ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ใช้แค่พลังของตาแล้วก็ ความศรัทธาใช้แค่ความศรัทธาของป้าเขาแค่นั้นเองจบ
เนอะ
เออผมฝึกก่อน ให้จับหัวขออนุญาตผมจะขออนุญาตเขาจับหัวไว้นะเดี๋ยวผมจะจับ อ่ะเดี๋ยวผมผมดูโรคภัยไข้เจ็บให้ล้าง